เขาผ่านไปผ่านมาคือรถเล็กอะมันก็จะลำบากไงเพราะว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นหลุม
อ่าฮะ
นี่เมื่อเช้าเนี่ยเขามันมีทางหลวงชนบทนะมาถ่ายรูปว่าถนนนั้นชำรุดมันเป็นหลุมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยเขาเมื่อเช้าเนี่ยสายเนี่ยเขาเอากระดาษเอากระสอบทรายมาอุดไว้ ปกติแล้วเนี่ยตามจุดเนี่ยไปตลอดแนวเลยที่มันจะมีกระสอบทรายเนี่ยมันจะลึกมาก คือมันจะเป็นรูอ่ะถ้ารถเครื่องเนี่ยจะวิ่งไม่ได้ตอนนี้รถยนต์เนี่ยจะไม่วิ่งเลยนะเพราะว่า3-4 วันที่แล้วมารถยนต์ไม่ได้วิ่งฝั่งนู้นเลยคือใครต้องใช้รถยนต์เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้ล้อมันจะตก
มันวิ่งไม่ได้เพราะว่าหลุมมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันมีตลอดทั้งเส้นเลย
ก็ถึงนู่นจนสุดถนนที่เขาทำมาแหละ
ถนนเส้นนี้สร้างมานานยังฮะจริงๆไอ้ตรงท่อเนี้ย
ท่อนี้ก็ประมาณ2 ปีนี้น่าจะได้2 ปีนี้
ได้2 ปีนี่ปีฝาก็พังแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า จ้ะ น่าจะได้ 2 ปี3
อ๋อ
ปีอันนี้คือครั้งแรกที่เขาทำอ่ะมันลักษณะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อัดถนนไง
จริงๆครับ ครับ
คือเขาขุดแล้วเขาก็ฝังท่อแล้วเขาก็กลบเลย
อ๋อ
แล้วท่อแล้วมันใหญ่ใหญ่แล้วมันถี่มากเลย
ครับ
ถนนมันก็รถมันก็วิ่งไปวิ่งมารถใหญ่มันก็วิ่งเยอะส่วนนี้ศูนย์ราชการอยู่ทางนี้ด้วยไงมันก็จะลำบากกับการรถเครื่องอ่ะบางทีรถเครื่อง ก็ไม่กล้าวิ่งบนนู้นบางทีรถยนต์เขาก็ไม่วิ่งมันจะเป็นลูกคลื่นไปหมดเลย ก็มันก็ลำบากแล้วอย่างที่นี้ก็จะมีท่อนี้อยู่แล้วด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้ก็จะมีฝาท่อนี้อยู่แล้วเพราะตำหลักแล้วเขาน่าจะเอาท่อมารวมกันนะ
ใช่ อันนี้มันคนละเส้นทางไงอันนี้เขามาฝั่งนี้คือเลาะนะเลาะถนนซีกนี้ซีกขวาวิ่งมานี่ใช่ไหมอันนู้นมันก็จะเลาะเส้นนู้นคือซ้าย
ไม่น่าจะทำท่อใหม่ อืม ครับ อืมแต่ที่ผมได้ยินเสียงชาวบ้านบ่นมาว่าทำไมถึงไม่ทำไปริมถนนทำไมถึงไม่ทำกลางถนน
ไปนู่น อืมใช่ใช่ทุกคนก็จะพูดแบบนั้นว่า
เห็นปะ
ทำไมไม่ทำแบบนี้ก็ได้
เนี่ยพอมอไซค์วิ่งก็ต้องวิ่งหลบท่อหมดเลยใช่ครับ
ใช่เห็นไหม ตกท่อหมดอันนี้ยังว่าไม่มีรถยนต์วิ่งมาถ้ารถยนต์วิ่งมาปุ๊บนี่บางคันนะ โหมันมีรถวิ่งสวนกันเนี่ยบางทีรถจอดอยู่เนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะทำไมรถมาจอดกลางถนนข้างถนน รถสวนไม่ได้แต่เปล่าหรอกเขาหลบฝั่งนู้น
อืม
รถฝั่งหลบฝั่งนู้นเพื่อที่ว่ารถอีกรถจะได้ไปทางเดียวก่อน
ครับ
ใช้เส้นทางทางเดียว
โอเคขอบคุณครับ
ก็ทางของ
ยังไงนะมีการแจ้งร้องเรียนไปที่
ก็คือว่าเวลาที่นายกอบตเข้ามาทานตอนนี้ผ่านไปก็ปัญญา
นายกอบต ใช่ป่ะฮะ ครับ
ปัญญาบำรุงวัด
ทีนี้เขา
อืม
อบต
ก็บอกว่าเส้นทางนี้มันเป็นของทางหลวงชนบทเขาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ดำเนินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เราก็ไม่รู้แต่เราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในเมื่อหน่วยงานผ่านไปผ่านมาเงี้ยส่วนราชการก็อยู่แค่เนี้ย คือคนที่ทำงานราชการก็ผ่านประจำทำไมไม่มีการแบบว่ามาทำให้มันดีกว่านี้
อืม
มาซ่อมมาแซมมันไม่ได้เกิดมาแค่วันสองวันนะมันก็เกิดมาเป็นปีๆแล้ว
หลุมนี้ก็เกิดมานานแล้ว
หลุมนี้เกิดมาประมาณเดือนหนึ่งละ
เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
เดือนหนึ่งได้ เพราะเนี่ยพอช่วงน้ำท่วมมาปุ๊บข้างล่างอ่ะมันก็จะซุดไปเยอะๆไอ้ข้างบนมันก็จะบุบลงไปบุ๋มลงไปไง
ครับ
มันก็ข้างล่างคือมันจะซุดจากข้างล่างขึ้นมา
ครับ
เห็นไหมล่ะถนนน่ะวิ่งวิ่งไปอ่ะมันจะแบะช่วงครึ่งถนนน่ะช่วงเส้นเหลืองอ่ะมันจะแบะลงไปเลยเส้นทางนู้นเข้าไปข้างในอ่ะ
ครับ ก็คือตอนที่ก่อสร้างไม่ได้มีการบดอัดให้แน่นใช่ไหม
ก็มีบทนะแต่ว่าไม่ทราบว่ามันแน่นขนาดไหนคือเขาก็บดนะ
บด อ๋อ ครับ
ถามว่าบดไหมเขาก็บดอ่ะแต่ทีนี้ว่าท่อมันใหญ่ แล้วทีนี้แบบว่ามันบดไม่แน่นน่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วอันนี้เราก็คือแบบว่าพอทำมาอยู่ไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งปีเลย
อ๋อ
มันก็เริ่มทรุดเรื่อยๆเรื่อยๆมา
ครับ
ค่ะ
ได้ครับโอเคขอบคุณมากนะครับ